สวัสดีครับพงษ์ลูกชิ้นปลา Channel นะครับ วันนี้เรามาขายของเหมือนเดิมนะครับทอดลูกชิ้นเหมือนเดิม เพิ่งจัดร้านเสร็จนะครับ ดูบรรยากาศร้านครับ ครับ จัดเสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มสูตรมะขามของเราจะไม่เหมือนใครนะครับ จิ้มลูกชิ้นจังครับ อันนี้จะเป็นแบบไม่เผ็ดครับเผ็ดน้อย อันนี้จะเป็นแบบเผ็ดนะครับ ครับ น้ำมันกำลังจะร้อนนะครับ อันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าครับ เกี๊ยวซ่า หน้าร้านครับ จัดเสร็จเรียบร้อยครับ ลูกชิ้นปลากรอบ ลูกชิ้นปลานุ่มครับเกี๊ยวซ่าหมูเกี๊ยวซ่าปลาครับ ราคามีหลายราคานะครับตั้งแต่ชุดยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะครับ เป็นถุงขนาดเล็กพกพาได้ครับ น้ำจิ้มยากุซ่าครับ อันนี้จะเป็น ซอสเกี๊ยวซ่านะครับ เกี๊ยวซ่า กินกับเกี๊ยวซ่าหมูนะครับ